너의 꿈을 꾸고 나 혼자서 너를 바라만 보는 일도 난 힘들지 않아. 네가 있음에 I'm loving you. 너와 함께 할 수 있다면 I think of you. 정말 기분 좋은 날인데 Baby for you. 지금 너의 품에 안겨 꿈꿔요. 내 사랑은 그대인 걸.
สวัสดีค่ะ สวัสดี vlog พิเศษนะคะ ก็ตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าได้แล้วนะคะ ของวันจันทร์วันที่เอ่อยี่สิบสองนะ วันนี้แก้วกำลังจะกลับบ้านนะคะ ที่สุพรรณบุรีแล้วก็จะไปกาญจนบุรีในวันเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ อันนี้พูดเหมือนแบบว่าคนยังไม่ได้นอน ตอนนี้คือยังไม่ได้นอนเลยนะคะ ตั้งแต่แบบเมื่อคืนเพราะว่าตัดคลิปเพื่อจะให้ทุกคนแบบได้ดูไงอ่านี่คือการออกมารอรถเมล์นะคะเอ้ยไม่ใช่ออกมารอรถแท็กซี่เพราะว่าเรียกแท็กซี่ไม่ได้นะแล้วคือดูของอะ เยอะมากอะ โอเคแท็กซี่เลยไปแล้วลืมเรียกโอเคค่ะตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วนะคะแต่ว่ากว่าจะได้แท็กซี่ประมาณห้าคันได้นะคะ <laughs> นานมากคือแบบรอจนแบบแขนพังอะเพิ่งได้ขึ้นนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ถึงอนุสาวรีย์แล้วนะแต่รถออกเก้าโมงคือต้องรออีกเป็นชั่วโมงรถก็ติดนะกว่าจะมาถึงออกแบบหกโมง ทำไมมันโล่งเขาไม่ขายของ อยู่บนรถแล้วใน ไปไหนกันคะเพน
เมืองการ
กระซิบทำไม <laughs> หวีผมบ้างไหมเนี่ยโอ้เวง เก๊กเก๊ก
จำที่มาแก้ว
เป็นไงมีหนุ่มๆมาจีบถึงรถ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปกาญจนบุรีกันนะคะไปเลยตอนนี้นะคะถึงบ้านแล้วนะจ๊ะเอ่ออาจจะต้องขอตัวไปนอนพักก่อนเพราะว่าวันนี้อาจจะไม่มีอะไรมากเพราะว่าเหนื่อยมากแล้วก็ยังไม่ได้นอนเลยตอนนี้บ่ายหนึ่งแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะ ไปนอนก่อนนะจ๊ะค่ะตอนนี้เราทำการทำอะไรกันคะ
มากหน้า
อืม อืมทำ
<laughs> อันนี้พูดได้ไหม
ทำหน้าพูดได้
<laughs> ก็ตอนนี้จะนอนกันแล้วนะคะจบ vlog วันแรกเท่านี้ก่อนบ๊ายบาย
เออจบแล้วเหรอ
เบอร์
가슴 두근두근 거려요. 자꾸
นี่ค่ะก็วันนี้สวัสดี vlog วันที่สองแล้วนะจ๊ะตอนนี้อยู่กับหญิงเพน เฮลโล
โอเค
<laughs> โอเคคืออะไรงงนะคะตอนนี้คือฝนตกนะคะ ก็เอาร่มเล็กออกมา ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอันนี้วัดวัดวังขนาย นะคะ โอ้ยเดี๋ยวกล้องเปียกอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในก่อน นะคะ เดี๋ยวจะพา โอเคเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เขาจะมี อ่าสวัสดี มาทำอะไรคะยาย มาทำอะไร
มาทำบุญกัน
เอ
วัดวังขนาย
เอ เดี๋ยวจะทำบุญก่อนนะคะไปยิงเป็นโอ้จุ๊มปุ๊ก จุ๊มปุ๊ก จุ๊มปุ๊กเดี๋ยวนี้เก๊กนะคะไม่ไม่ค่อยเสียงดัง
떨려만 와요.
เออเขาเรียกว่าอะไรอะทำบุญตรงเนี้ยใส่เงินนะคะ นี่ก็ กำลังไหว้พระกันอยู่เดี๋ยวแกจะไป ปิดทอง อ้าวยู นู่นเขาให้นั่งตรงนู้น
อ้าวแม่นั่งไม่ลง <laughs> เดี๋ยวลุกไม่ขึ้น
ยืดสุดตัว โอ้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านเจ็ดแสน อ้าวอันนี้ห้าสิบนี่ยี่สิบ
ไปไปยาย
หนึ่งล้านเจ็ดแสน
ถวายสังฆทานอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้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 
อ้าว
อ้าวลุกไหวไหม เออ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 ลุกไหวไหม มึนเลยดิ
ยายเราไหว้พระหลวงพ่อ
ต้องไปเอาอาวุธคู่กาย
밤 잠 못 이루는 날도 늘어만 가는 걸요. 나 혼자서 너의 꿈을 꾸고 나 혼자서 너를 바라만 보는 일도 난
ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันทั้งไหว้พระแล้วก็ถวายสังฆทานวัดนี้ก็ อยู่ไม่ไกลเมืองกาญแหละก็อยู่แถวแถวเมืองกาญเนาะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปกินร้าน หมาร้องหมาร้อง ก็เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปร้านอาหารที่แก้วดูใน Facebook มาว่าหน้าแบบ หน้าไปเขาเรียกว่าแพห้อยขาหรืออะไรสักอย่างแต่คือไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันมืดมากเลยแล้วแบบตอนเย็นไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่านะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปกัน
นู่นนู่นแม่ว่านู่น
อันโน้นมันใส่พระประจำวันอะไรอ่ะ
ทำบุญชื่อที่ดินและกระเบื้อง
นี่อ่านออก
ทำบุญ
ทำบุญแล้วมีความสุขไหม
ทำบุญแล้วเราก็มีความสุขสบายดีนะลูกอ่า
เออนี่หน้าเนียนมากเลย
อ่า
เออ
<laughs> เออ
นะเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวระหว่างรอยายนะจ๊ะ ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะให้ดูวัดนี้นิดนึง จริงแล้ววันนี้เขาไม่รู้ว่ามีอะไรเด่นแต่คือเขาก็อยู่ในใกล้ๆเมืองกาญเขาเรียกว่าสามชุกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเขาก็จะมี โบสถ์ซึ่งเดี๋ยวแก้วจะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกทีหนึ่งว่า สวยยังไงนะคะแต่ก็ร่มรื่นแล้วก็เงียบแล้วก็จะได้ยินเสียง อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม แล้วฝนมันตกไงก็เลยแบบถ่ายยากนิดหนึ่งกลัวกล้องเปียกนะคะเป็นห่วงกล้อง ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
힘들지 않아. 네가 있음에 I'm loving you. 너와 함께 할 수 있다면 I think of you.
ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวจะเดินไปหา คุณแม่คุณแม่ก่อนนะคะ คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูก็คือแลกร่มกันใช่ไหมอันนี้ก็ร่มใหญ่แล้วเดี๋ยวดูแม่แม่ใช้ร่ม แม่ ใช้ใช้ร่มอะไรเนี่ยบังตัวมิดไหม ฮะบังตัวมิดไหม
บังหัวบังหัว
โอเคเดี๋ยวเราจะไปรอที่รถกันนะ
เรื่องงานที่น้ำแร่
เขามีน้ำแร่ให้แช่
เออน้ำแร่
สำหรับคนที่ไม่สบายนะคะ
เออคนป่วยนี่ไงน่ะน้ำแร่น่ะไปถ่ายตรงป้ายนี่น่ะ
คนป่วยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> ไปถ่ายตรงป้ายถ่ายทำไมให้รู้ว่ามีน้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยปะ
정말 기분 좋은 날인데 Baby for you 지금 너의 품에 안겨 꿈꿔요.
ฮัลโหลตอนนี้เราอยู่ที่โฮมโปรมาทำไมก็ไม่รู้
โฮมโปรโฮมโปรมาแลกกล่อง
โอเคมาแลกกล่องอะไรสักอย่างนะคะ ที่โฮมโปร ที่กาญจนบุรีเนาะเขาจะมีของกินไหมวะหิว
มีลูก
แต่ว่ากลับไปกินบ้านนะคะ
เออไปกินบ้านเถอะประหยัดที่บ้านมีหมูทอด
มีอะไรอีก
แล้วก็ก็กระต้มจืด
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป เขาก็เหมือนห้างอะเนาะ
มองหาคนถามเยอะเดี๋ยวไปถามประชาสัมพันธ์เขามีให้ถาม
ถ้ากินคอฟฟี่อันนี้ อ๋อขายพวกอุปกรณ์บ้านอะไรอย่างงี้นี่นะคะก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วเราจะไปร้านครัวต้นแม่กองกันนะจ๊ะก็เป็นร้านที่แก้วดูมาอย่างที่บอกเมื่อเช้าเป็นร้านห้อยขานะจ๊ะก็เดี๋ยวไปกันเลยเย่ๆอันนี้นะนะคะเก็บรถอีป๊อปอยู่นะคะตรงนี้ค่ะเราก็ถึงแล้วนะคะ ตื่นใกล้ที่บ้านมาก
เดอะแก๊งมา
ข้างในนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง
내 사람은 그대인 걸
เดินเข้ามาแล้ว เดินช้าโอเคแต่ว่าฝนมันเหมือนจะตกไม่รู้ว่า จะได้นั่งหรือเปล่านะคะ
햇살에
ก็คือสรุปแล้วพี่เกียรนั่งกันไม่ได้นะ
โอ้ลำบาก
ต้องย้ายโต๊ะ
จะเห็นเห็น
โอเคก็ตอนนี้เปลี่ยนโต๊ะนะคะมาเป็นโต๊ะนี้โอเค ก็ได้ที่ใหม่นะคะที่ไม่ต้องห้อยขา
아래 비춘 너의 얼굴이 너무 예뻐 보여요.
ไม่ต้องมาถ่ายแม่เลยนะ
ไหนดูสิ
ซูมหน้าเลยบันไส้
เห็นเหนียงห้อยจะโดนที่โดนไม่ใช่น้อย
오늘은 내게 고백해야지. 이 밤이 가기 전에 나 혼자서 너의 꿈을 꾸고 나 혼자서 너를 바라만 보는 일도 나
อะไรอร่อยสุดคะ
อร่อย ไอ้นี่ก็อร่อยยำ
ว่าอร่อยทุกอย่างนะคะ ส่วนตัวชอบกุ้งกุ้งตัวเบลอมากนะคะ
โอ้ยเผ็ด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 
อันนี้ยังไม่ได้กิน
นี่แม่ลองชิมนี่เนี่ยปลาดุกอุ้ยแม่ไม่กินปลาดุกลืม
ยายไม่กินปลาดุก เนี่ยค่ะนี่จะบอกว่ากุ้งอันนี้สดมาก
อ่า
อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย อันนี้ยังไม่ได้กิน อันนี้เผ็ด แต่แม่ชอบใช่ไหมเผ็ดๆอ่ะ
เผ็ดทำไมรู้ว่าต้องกินน้ำแข็งโอ้ยเผ็ดหมดเนี่ย
อร่อยไหมยาย
อร่อย
อร่อยทุก
อร่อยทุกอย่างเอาส่งให้เพียนดู
เออได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ
เอาแป้งนี้มา ได้ไหม
อันนี้ก็บรรยากาศชิลมากถึงจะไม่ได้ห้อยขานะคะแต่ก็นั่ง
ได้ ไม่เป็นไรหรอก
เออ
ยกขาแทนนะคะ
แม่เอาเอาโหเรากินไม่หมดแล้ว
อ่าก็จะให้ดู ว่าเหลือแค่อันนี้เพราะว่าไม่มีใครช่วยกินนะคะ
เอาเทไปน้ำแก้วหนึ่งเลยแล้วเบียร์แก้วนี้
แล้วก็นี่พวกเจ คือกินกันเยอะมากใช้เวลาไม่นานก็หมดแล้วอิ่มไหมนะติ๋ว
อิ่มมากเลยค่ะอิ่มนะ
<laughs>
อ้าวแล้วแม่จะเหลือไว้ทำไมอ่ะ
มาดู ลมพัดนะคะ ก็อาจจะได้ยินเสียงลมอาจจะไม่ได้ยินเสียงแก้ว
อืมแม่เททำไม
มากเท่าไหร่ คือคนเขาก็มาเยอะนะ ก็คือแบบ ตรงตรงที่ห้อยขาก็เต็มเลยอ่ะแบบ ไม่มีที่ว่างแล้วตอนนี้ถ้าใครมา ว่างไหมแม่ เต็มแล้วเนาะ
เต็มแล้ว อันนั้นเขาจองไว้ไง
เต็มแล้วแต่ว่าตอนเมื่อกี้ที่มาคือมันว่างที่หนึ่งแต่ไม่มีใครยอมไปนั่งด้วยนะคะ <laughs> โอเคแล้วก็มีเปิดเพลงด้วยนะบรรยากาศดีอะ
ยาวย้อยไปทางน้ำเยอะ สองหมื่นห้านะ
<laughs>
สองหมื่นหกนะลงน้ำไปแล้วจบ
อะไร
แล้วหลบอะไรนั่นหลบอะไรหลบยังไงก็ไม่มิดหรอก
ไม่ต้องมาถ่ายแม่นะบานนะ
<laughs>
แม่ไม่ยอมต้องเอาแม่ผมผอม
โอ้โหนี่ยายซูมให้อย่างนี้เลย
เอาสวยๆอ่ะ
โอ้ยไม่ได้แล้วแหละ
แล้วก็บอกโอ้โหแม่ลูกแก้วแม่พี่แก้วสวยนะอะไรไม่ใช่แม่พี่แก้วทำไมเหมือนโอ่งมังกรนะเนี่ย
เออ
난 힘들지 않아. 네가 있으면
นี่ไงหมดแล้วเรียบร้อยยายก็อิ่มหนำสำราญโอ้จ้า ให้พรหลานสิให้หลานมีงานเยอะๆจะได้พายายมากินให้มีเงินเยอะๆมีงานเยอะๆ
ขอให้ได้เงินเยอะๆนะลูกจะได้ยายจะได้พึ่งบ้าง
I'm loving you. 너와 함께 할 수 있다면 I think of you. 정말 기분 좋은 날인데.
กลับแล้วนะคะ อิ่มมากนะคะตอนนี้คือแบบพุงแน่นแน่นเวอร์นะคะ อาหารเขาก็อร่อย ก็อร่อยใช้ได้ ฮัลโหลโลก็ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะจบ vlog อันนี้คือหน้าบ้านนะคะก็น่าจะมันนิดหนึ่งเพราะว่าไปตากลมชมวิวนะคะกับธรรมชาติมาจะบอกว่าอาหารเขาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะแก้วคิดว่าร้านเนี่ย อร่อยดีแล้วก็อาอาจจะไอตรงที่ให้ออกไปตรงแพมันอาจจะแบบ ที่นั่งน้อยนิดนึงเพราะว่าดูจาก ดูจากคนที่มากินแล้วแบบค่อนข้างจะเยอะแบบเออแล้วถ้าคนที่อยากนั่งแพอะไรเงี้ยถ้ามาแล้วแบบเต็มอ่ะก็ต้องรอหรือไม่ก็ต้องมานั่งข้างบนแต่ที่แก้วมานั่งข้างบนเพราะว่าแม่ยายนะคะเขาห้อยขาไม่ได้นะ <laughs> คือเขากลัวแล้วก็แบบนั่งไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้นะคะ นั่งกินทุเรียน <laughs> เนี่ย คือเมื่อกี้นี้ไม่อิ่มนะคะก็เลยมาจัดทุเรียนกันต่อตรงตลาดนัดแถวบ้านนะคะตอนนี้อันนี้ก็คือหน้าบ้านแล้วก็มี เอ่อรถนะคะส่วนใหญ่มันจะอยู่ออกบ้านแก้วจะอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกมาทางหลังเลสนิดหนึ่งนะใครที่อยู่เมืองกาญก็จะรู้นะคะวันนี้ก็ vlog ไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะว่าไปทำบุญมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไปกินนะ จบ vlog เท่านี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวแก้วก็จะไปตัดคลิปให้ทุกคนดูนะวันนี้ก็จบ vlog เพียงเท่านี้นะคะ โดยที่ให้สามสาวนั้นนะคะ เขานั่งกิน ทุเรียนกันต่อไปนะคะเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่กินทุเรียนไม่ใช่แบบกลัวอ้วนนะแต่ว่าเออไม่ชอบไม่ชอบกินอยู่แล้วนะคะแต่ทุเรียนทอดกินได้โอเคชอบกินของทอดนะคะวันนี้ก็จบ vlog เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะบ๊ายบายยังค่ะความอ้วนไม่ได้จบแค่เท่านั้นนะคะเพราะว่าตอนนี้แก้วเดินมาซื้อโกโก้ร้านโปรดนะคะ ก็เมื่อกี้บอกว่าจะจบ vlog ใช่ไหมแต่ว่า ยังค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อโกโก้กันก่อน ต้องใช้การ ข้ามถนน ซึ่งไม่รู้ว่าร้านปิดหรือเปล่านะแต่อันนี้คือแถวบ้านแล้วก็มี เรียกว่าอะไรอะ คอนโดเหรอ เฮ้ยร้านปิดอะ ปิดแล้ว โอเคอดกินนะคะเดี๋ยวไปหาหนมเซเว่นกิน คือบ้านตรงนี้นะคะใกล้ความเจริญ มากมาย จบจริงแล้วหาของกินก่อน